สวัสดีค่ะ มาเจอกับเออีกแล้วนะคะ เอมิดไมทีม เอฟอร์ดสุขุมวิท หกสิบสอง ค่ะ วันนี้เอมีรถสวยๆ มารีวิวค่ะ เป็นรถรุ่น XLT เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทสีบรอนซ์นะคะ ชุดแต่งชุดนี้เป็นชุดแต่งชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบใหม่ค่ะ โดยมีกระจังหน้าเป็นรูปม้า Mustang แล้วก็มีไฟสามขีดสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นจมูกฝากระโปรงแบบ fix ค่ะ สีเดียวกับตัวรถเป็นรูปม้าแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างที่ทำให้รถคันนี้สวยก็คือไฟ Mustang ค่ะ ไฟ Mustang แบบเต็มระบบด้วยนะคะ เต็มระบบยังไงก็คือมีไฟสามขีดแบบนี้ มี daytime มีวงแหวน แล้วก็มี devil eye devil eye ตรงเนี้ยเอ๊ะมีหลายสีให้เลือกนะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็นแบบตรงกับวันเกิดหรือถูกชะตาอะไรกับลูกค้าก็ได้สีแดงสีเขียวสีเหลืองได้หมดเลยค่ะ มาด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะ ขอบ สิบหก ค่ะ ยางมอนสเตอร์ แม็กแบบนี้เอ๊ะมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า ยี่สิบ ลายนะคะ มาข้างๆกันบ้างค่ะ ข้างๆค่ะ ข้างๆก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์เอ๊ะมีให้เลือกมากกว่า สามสิบ ลายเลย แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่อยากเลือก ลูกค้ามีลายสติกเกอร์อยู่ในใจอยู่แล้ว อย่างเช่นลูกค้าท่านนี้นะคะ มีลายอยู่ในใจอยู่แล้วก็คือเป็นรูปม้าแบบนี้ค่ะ จะเป็นโลโก้ตัวเอง โลโก้บริษัทหรือชื่อตัวเองก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะที่เอแถมให้กับลูกค้าก็คือ เบ้ามือเปิดกันรอย เบ้ามือเปิดกันรอย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือคิ้วกันสาดค่ะ ต่อมาต่อมาก็คือเป็นราวหลังคา เอ๊ะก็มีให้เลือกนะคะ มีทั้งสีดำและก็สีเงินด้วย แต่ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นสีดำค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนท้ายกระบะกันบ้าง ในส่วนท้ายกระบะเอ๊ะก็จัดเต็มให้กับลูกค้าเลยค่ะ อย่างแรกเลย เห็นไหมคะ ฝาครอบถังน้ำมันค่ะ ซึ่งรับกับซุ้มล้อ หก นิ้วแบบนี้มากๆเลยค่ะ สูงขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ สูงขึ้นมาอีกนิดนึง สูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็น roll bar เหล็ก Outlander นะคะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงทนทานเลย มาดูทางด้านท้ายกระบะกันบ้าง ทางด้านท้ายกระบะนะคะ ทางด้านท้ายกระบะแน่นอนเป็น roll bar เหล็กแล้ว ท้ายก็ต้องเป็นกันชนเหล็กด้วยเช่นกันค่ะ กันชนเหล็กแบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงตัวเซ็นเซอร์ก็ยังคงทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ มาพร้อมกับห่วงแดงสวยๆแบบนี้เลย ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราเรามาตรงฝาท้ายก่อนค่ะ ฝาท้ายตรงนี้นะคะ เอ๊ะทำให้ฝาท้ายดูสวยมากยิ่งขึ้นก็คือเพิ่มเป็นสันดาปท้ายแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลย ส่วนข้างๆค่ะ ข้างๆก็จะเป็นครอบไฟท้ายแบบนี้ค่ะ ทำให้ไฟดูโดดเด่นขึ้นมาอีก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถรุ่น เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto คันนี้แต่งสวยไหมคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องเพจ Sukhumvit 62 ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและก็มาดูว่าต่อไปเอ๊ะจะรีวิวรถคันไหนรุ่นไหนแล้วก็แต่งแบบไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ